ยิ่งธุรกิจใหญ่เรายิ่งต้องใช้กระดาษเยอะในการดำเนินการนะครับ ถ้ามีโอกาสที่เราจะช่วยลดมันได้เนี่ย เราก็ต้องหาทางลดมัน สวัสดีครับ ผมบอม ภาณุวัฒน์ รู้ยิ่งครับ เป็น ซี อี โอ บริษัท Advice ไอ ที Infinite จำกัดครับ Advice เป็นผู้จัดจำหน่ายสินค้า ไอ ที และก็อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ รวมทั้งสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เรามีช่องทางการจัดจำหน่ายทั้ง e-commerce และก็หน้าร้านกว่า สามร้อยสามสิบสาม สาขาทั่วประเทศ รวมทั้งสปป.ลาว ออเดอร์จำนวนมากที่เข้ามาหาเราเนี่ย เราต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมากในการดำเนินการ ซึ่งนั่นก็คือกระดาษนั่นเองครับ เราใช้กระดาษเยอะแค่ไหนล่ะครับ Transaction แต่ละเดือนเราเนี่ย เป็นหลักหมื่นถึงหลักแสน ก็เท่ากับเราใช้กระดาษเป็นแสนๆใบเช่นกัน ถึงแม้เราจะใช้ระบบที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ในการขายนะครับ แต่เราก็ยังจำเป็นจะต้องใช้กระดาษในการ operation ซึ่งในขั้นตอนของลูกค้าเองเนี่ย ต้องใช้กระดาษในการออกบิลให้ลูกค้า นั่นก็คือใบกำกับภาษี นอกจากนี้เรายังต้องหาสถานที่จัดเก็บหลังจากที่เราออกบิลให้ลูกค้าแล้วนะครับ เนื่องจาก นั่นคือข้อกำหนดที่สรรพากรกำหนดไว้ว่าเราจะต้องเก็บเอกสารไว้ถึง ห้า ปีด้วยกัน นอกจากนี้ก็ยังมีความเสี่ยงอื่นๆ อย่างเช่น จะต้องหาทางป้องกันเรื่องแมลง หรือ การป้องกันเรื่องน้ำท่วมอะไรก็ตามแต่ที่จะเป็น ต้นทุนแฝงที่เกิดขึ้นกับเรานะครับ Advice ของเรามีนโยบายเกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อม เราพยายามจะลดการใช้ทรัพยากรกระดาษ และทรัพยากรอื่นๆ ในกระบวนการส่งสินค้าใช้กระดาษย่อยรีไซเคิลแทน bubble เราคงรู้จักกันดีในคำว่า Paperless นะครับ และก็มีการนำโครงการที่เกี่ยวกับ e-paper หรือกระดาษอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาใช้งาน e-Tax Invoice ก็เป็นโครงการหนึ่งที่จะนำมาช่วย ในการลดกระดาษเหล่านี้ครับ พอเราได้รู้จักกับ Solution e-Tax Invoice เนี่ยแค่คลิกเดียวเราก็สามารถส่งเอกสารหาสรรพากรได้ทั้งหมดเลยครับ มันก็สะดวกมากๆ e-Tax Invoice คืออะไรนั่นเหรอครับ มันก็คือใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ จากเดิมที่เราเคยใช้กระดาษ เราก็เปลี่ยนมันเป็นรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ซะ เท่านี้ก็จะช่วยให้เราลดกระดาษได้อย่างมากมายมหาศาลเลยครับ เพียงแค่เราส่งข้อมูลเข้าระบบ getInvoice แล้วระบบ getInvoice ก็จะช่วยเรา generate เอกสาร e-tax ออกมาเพื่อส่งให้สรรพากร เอกสารที่ได้จาก getInvoice ที่อยู่ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย จะถูกจัดเก็บเอาไว้ในคลาวด์นะครับที่ชื่อ ซี ด็อก กระบวนการทำงานมันลดลงฝั่งบัญชี ถ้าอยากจะรู้ว่าใบกำกับภาษีถึงลูกค้าหรือยังเขาก็สามารถเช็คได้ อีเมลที่เราส่งหาลูกค้าเนี่ยเราสามารถ track ได้เลยว่าลูกค้าได้รับหรือยัง จากเดิมที่ต้องทำสมมุติ ห้า นาทีเนี่ยเขาสามารถลดลงเหลือเวลาเพียงแค่ หนึ่ง นาทีได้ครับ หลังจากที่เราใช้ระบบ e-Tax Invoice เข้ามาเนี่ยพนักงานของเราเนี่ยแทบไม่ต้องปรับตัวกับการใช้งาน e-Tax Invoice เลย แถมยังช่วยให้เขาเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้อีกครับ สำหรับผู้ประกอบการที่กำลังสนใจหรือว่ากำลังจะตัดสินใจใช้ e-Tax Invoice นะครับ มันช่วยให้เราบริหารจัดการหลาย ๆ อย่างได้ง่าย นอกจากนี้เรายังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมเอาไว้ได้ด้วยครับ มาใช้ e-Tax Invoice กันเถอะครับ